สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในข้อหุ้นจีนลงรอบนี้ใช่จังหวะซื้อไหมนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะครับดัชนีตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับนี่คือ กองทุนหุ้นจีนนะครับซึ่งเราเห็นว่าเนี่ยที่ผ่านมาลงค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นไป แล้วก็กลับมาลงอีกเนี่ยคนจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันใช่จังหวะที่จะซื้อหรือยังนะครับคราวนี้เรามา วิเคราะห์กันดีกว่าว่าจริงๆแล้วโดยข้อมูลหรือว่า cycle เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผมอธิบายแต่ว่าอันนี้เป็นเพียง สมมติฐานจากผมด้วยนะครับแต่ว่า ให้เราดู cycle เศรษฐกิจก่อนนะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าประเทศที่เจริญมาอย่างยาวนานแล้วอย่างเช่นสหรัฐก็ดีหรือว่ายุโรปก็ดีเนี่ยน่าจะอยู่ตรงโซนสามแล้วหมายความว่าเลขสามตรงนี้นะครับคือเส้นสีแดงสังเกตว่าเส้นสีแดงเนี่ยเป็นตัวแทน จี ดี พี หรือว่ารายได้ประเทศแล้วกันนะ ผมคิดว่า จี ดี พี ของสหรัฐ กับของยุโรปเนี่ยน่าจะเข้าสู่ช่วงสามตรงนี้แล้วหมายความว่าพ้นช่วงที่เติบโตสูงสุดมาแล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศอย่างจีนเนี่ยผมว่ายังอยู่ในโซนสองอ่าอยู่ในในในระยะสองซึ่งระยะสองตรงเนี้ย นะครับ เพียงแค่ว่าเขาก็อาจจะ คือผมคิดว่าเขามีศักยภาพที่จะเติบโตแหละแต่ อ่ามันจะมีช็อตที่มันต้องย่อระหว่างทางผมเล่าอย่างนี้เวลาผมเห็นเราพูดถึงหมายเลขสองตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า จี ดี พี เขา growth อย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ลงนะครับอ่า เขาก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าซิกแซกขึ้นครับบางอาจจะมีบางปีที่มันแบบว่า เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงเล็กน้อยเสร็จแล้วก็กลับมาก็ทำ new high ได้ลักษณะเหวี่ยงตัวขึ้นผมเรียกว่าซิกแซกขึ้นในโซนสองส่วนในโซนสามตรงนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันก็อาจจะค่อยๆชะลอตัวลงมันก็ค่อยๆแย่ลง นะครับอ่า drop ลงยกตัวอย่างเช่นเยอรมนีอย่างเงี้ยแหละครับหรือว่ายุโรปที่เราเห็นว่า จี ดี พี เขาเริ่มลงสองไตรมาสติดละ ก็ถือว่าเข้าระยะสามเชิงเทคนิคละอะไรแบบเนี้ย นะครับอ่าแต่เพียงแค่ว่าถ้าอย่างประเทศ เอ่ออื่นเนี่ยเพียงแค่ว่าอย่างจีนก็ดีหรือว่าเวียดนามหรือว่าอินเดียเนี่ยผมคิดว่าเขาอยู่ในระยะสองเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่สองตอนกลางตอนปลายยังไม่เท่ากันแต่ จีนเนี่ยเติบโตมาอย่างยาวนานคราวนี้ผมพาไปดูข้อมูล ถ้าผมพาไปดูเริ่มต้นจากอัตราการเติบโตของ จี ดี พี ของจีนเป็นรายปีย้อนหลัง ยี่สิบห้า ปี สิ่งที่ผมจะให้ดูก็คือว่ากราฟในอดีตเนี่ยนะครับสมมติตั้งแต่ปี สองพัน เนี่ยนะครับก็เติบโตเกินระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่พูดถึง จี ดี พี นะเติบโตนะ ไปตลอดเลยครับอ่ามายาวนานมันเป็นช่วงที่มันโตรัวๆฐานมันต่ำใช่ป่ะแต่เวลายิ่งโตเท่าไหร่เนี่ยนะครับโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ฐานหรือว่าตัวเลขอ่ะมันเพิ่มขึ้นจากร้อยหนึ่งเป็นร้อยห้า ร้อยห้าเป็นร้อยสิบ ร้อยสิบเป็นร้อยสิบห้านึกออกไหม เวลาเราเวลาเราเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันโตทุกปีอ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะบวกทุกปีนี่คือเขาสุดยอดนะ แต่ว่าหลังจากปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอัตราการเติบโตนะคือ จี ดี พี ยังโตอยู่แต่การโตเป็นเปอร์เซ็นต์มันลดลงเพราะว่าตัวเลขฐานมันใหญ่ขึ้นอ่าสังเกตว่ากราฟเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบ มันก็พุ่ง slope ลง แต่ มันมีปัญหาช่วงโควิดทำให้มัน ลงไปต่ำกว่าศูนย์ แล้วพอ เจอโควิดลงไปต่ำกว่าศูนย์ตัวเลขฐานมันฐานมันต่ำลงถูกไหม พอพ้นโควิดอ่ะมันก็ อ่ากลับมาโตแบบกระโดดเลยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเสร็จแล้วมันก็กลับมา เริ่มอยู่ในอัตราปกติหมายความว่าถ้านับตั้งแต่ สองพันสิบ จนกระทั่งผ่านโควิดมาถ้าเราตัดโควิดออกเนี่ย กราฟอัตราการเติบโตตรงนี้มันพุ่งเป็นขาลง นึกออกไหมก็คือว่าการเติบโตของจีนมันชะลอตัวลงเรื่อยๆ อ่าอันนี้ให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน คราวนี้พอเรามาดูเออแล้วเรายอดคือจริงเราจะเข้าใจว่าจีนเนี่ยก็พึ่งพาโลกแหละนะครับ แต่เพราะว่าผมเล่าเรื่องสมมติฐานอีกอันหนึ่งให้พวกเราฟังก่อน เอ่อที่ผมเคยพูดว่าตอนเนี้ย ประเทศขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงคืออย่างนี้ครับพออย่างสหรัฐก็ดียุโรปก็ดีนะครับรวม เอ่อรวมถึงจีนด้วยเนี่ยเมื่อเขาเป็น คือเขาได้รายได้จากคนทั้งโลกค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ยุโรปกับสหรัฐเนี่ยเลือกที่จะขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับ เพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อหรือว่ากังวลการด้อยค่าของดอลลาร์ก็แล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนจะต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายดอกเบี้ยเยอะขึ้นก็จะมีเงินมาจับจ่ายใช้ใช้สอยเนี่ยน้อยลงเป็นธรรมชาติสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกำลังซื้อของประเทศที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยเขาย่อมลดลง และจีนที่ มีผลต่อการส่งออกหรือว่าสร้างรายได้จาก ทั่วโลกเนี่ยเขาจะต้องได้รับผลกระทบแน่นอนไม่มากก็น้อย อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยคอนเซปต์วิธีคิดแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตราบเท่าที่ดอกเบี้ยยังคงตัวอยู่ในระดับสูงของสหรัฐนะครับที่ที่ใกล้จะสุดแล้วล่ะนะครับเฟดส่งสัญญาณว่าอีกสองครั้งแต่ว่ายุโรปยังอีกไกลอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าประเทศอื่นที่ทยอยขึ้นอย่างไทยเองก็ทยอยขึ้นช้าๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยย่อมได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่ลดลงเพราะงั้น ผมก็เลยพาไปดูตัวเลขว่าเอ้ยแล้ว พอมาดูตัวเลขการส่งออกของจีนนะครับเราจะเห็นว่า นับจากสูงสุดคือก่อนโควิดหลังหลังจากโควิดมาเนี่ยจริงๆแล้วกราฟก็ซิกแซกเป็นแนวโน้มขาลงถ้าเราสังเกตก็คือว่ายอด new high เนี่ยเขาไม่เกินละอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็คือเราพบเห็นแล้วล่ะแต่ถามว่าเออเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับมัน มันน่าจะเติบโตลดลงเนี่ยงั้นเสน่ห์ในการดึงดูดในการลงทุนมันจะลดลงแต่ถามว่ามันถึงขนาดว่ามันจะแย่มันจะเจ๊งมันจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีข่าว คืออย่างในช่วงหนึ่งที่เราคุยกันก็คือว่าจีนเนี่ยลดดอกเบี้ยสวนทางกับเฟด ซึ่งการลดดอกเบี้ยสวนทางกับเฟดก็เป็นเหตุผลที่ว่าจีนต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ พยายามที่จะ หนึ่งเลยคือจีนได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเงินเฟ้อเขาต่ำนะครับ เขาก็เลยใช้วิธีการลดดอกเบี้ยเพื่อให้คนจูงใจให้คนเนี่ยเอาเงินมาใช้จ่ายตัวเลข จี ดี พี เศรษฐกิจภายในประเทศจะได้เติบโต นะครับ แล้วก็ยังมีพวก อสังหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอาจจะมีประเด็นตามมาแหละเวลาเศรษฐกิจมันชะลอตัวเนี่ย ถ้าเกิดมีตรงส่วนไหนที่มันเกิดเกินตัวตรงไหนที่มันเกินตัวอยู่เนี่ย มันก็อาจจะได้รับผลกระทบคำว่าเกินตัวหมายความว่าเช่น อสังหาจีนเวลาเราอ่านข่าวก็จะมีข่าวที่ว่า เขาขาย pre-sale พอยอดขาย pre-sale เขาก็เอาเงิน pre-sale ตัวเนี้ยไอ้ที่ขายล่วงหน้าตัวเนี้ยไปใช้จ่ายในโครงการที่เขาพัฒนา ถ้าเขาหมุนเงินแบบตึงมือมากๆขนาดเนี้ยแล้วพอยอดขายเขาตกเนี่ยเขาก็จะไม่มีเงินไปเพียงพอแต่ไปใช้ในการก่อสร้าง แล้วพอยอดคนซื้อน้อยลงอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเออเริ่มมีปัญหาเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดว่า ธุรกิจไหนที่มันไม่ได้ใช้เงินแบบว่าตึงมือขนาดนี้เวลาเศรษฐกิจลดลงอ่ะ เขาก็แค่ยอดขายลดลงแต่เขาอยู่ได้อันนี้ก็จะเป็น มันก็คงมีสัดส่วนประมาณนี้นะครับคราวนี้แต่ถามว่าจีนเนี่ยมันจะอันตรายขนาดว่ามันแย่เลยไหมผมพาไปดูยอดเอ่อ current account นะครับหมายความว่ายอดดุลบัญชี เกินสะพัดจริงๆแล้วจีนเนี่ยนะครับก็ถือว่ายอด เอ่อคือเขาเรียกว่าค้าขายแล้วเขามีกำไรอ่ะ นะรวมดุลการค้าดุลบริการจริงๆแล้วประเทศจีนเนี่ยยังมีกำไร ปัจจุบันเนี่ยเขามากกว่าศูนย์ก็คือเขาเติบโตเรื่อยๆแหละ แต่คือแม้ถึงว่าเอ่อ ผมเรียกว่าพลังโจมตีเขาจะลดลงนะครับ แต่พลังป้องกันเขาก็ยังอยู่สูงอยู่อ่าสำหรับใน character ของจีน นะ ด้วยเหตุผลที่ผมเล่ามานะครับประจวบกับจังหวะช่วงนี้ เป็นช่วงที่เราคุยกันในในคลิปวันพุธต่างๆเนี่ยตอนนี้สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่าสหรัฐเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินเขาก็ต้องพยายามทำทุกอย่างเลยครับเพื่อให้เงินไหลเข้าไปในสกุลเงินดอลลาร์ไหลเข้าไปซื้อพันธบัตรสหรัฐ ซึ่งเขามีปัญหาเรื่องเงิน งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกการลงทุนตอนนี้ เสน่ห์ในการลงทุนของหุ้นจีนเนี่ยน่าน่าจะน้อยรวมไปกับน่าจะถูกสหรัฐเนี่ย ทำให้เขาดูไม่น่าสนใจเท่ากับสหรัฐอะนึกออกไหม ด้วยเหตุผลเนี้ยผมเลยบอกว่าจีนเนี่ย ลงมาเนี่ยก็ยังไม่ใช่จังหวะในการที่จะเข้าซื้อ อธิบายอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้ผมอธิบายด้วยโปรแกรมตัวส่วนของ Stock Pickup นะครับใครที่ต้องการใช้งานกด Template ทางด้านซ้ายมาที่ Template Global โฟร์ นะครับซึ่ง Template Global โฟร์ กราฟตรงกลางด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตัวแทนกองทุนหุ้นจีน เป็น อี ที เอฟ นะของหุ้นจีนนะครับ ก็ กราฟเป็นแนวโน้มขาลงในขณะที่กราฟตรงกลางล่างนะครับเป็น อี ที เอฟ ของ NASDAQ นะครับตลาดหุ้นของสหรัฐเนี่ยสังเกตว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็คือเงินน่ะไหลออกจากจีนเข้าสหรัฐอารมณ์ประมาณนี้นะครับในขณะที่เราเยื้องไปดูกราฟขวาบนไปดู การลงทุนในเวียดนามเนี่ย คราวนี้ผมพูดถึงถึงเวียดนามหรือว่าพูดถึงไทยก็ดีเอาเป็นว่า คือจีนเนี่ยคงได้รับผลกระทบ แน่นอนเนาะ เพราะว่าเขาใหญ่มาก แต่ว่าประเทศที่เป็นไซส์เล็กๆ อย่างเวียดนามเองหรือหรือไทยเองถ้าทำดีๆก็มีโอกาส แต่เพียงแค่ว่าเวียดนามก็จะเหมือนไทยสมัยก่อนหมายความว่ายังมีค่าแรงที่ต่ำกว่ายังยังเรียกง่ายว่าคนย้ายฐานการผลิต เพราะว่าเวลาเศรษฐกิจชะลอตัว เราก็อยากจะมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ การย้ายไปสู่ประเทศที่ทำให้เรามีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำลงเนี่ย มันก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับที่ว่า กลายเป็นว่าพอเศรษฐกิจโลกชะลอตัวประเทศขนาดเล็กเนี่ยยังมีโอกาสโตสวนเศรษฐกิจ โลกได้ แต่ประเทศขนาดใหญ่ที่จะมีโอกาสเติบโตสวน สวนสวนเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างยาก อ่ะ คิดว่าเวียดนามเนี่ยแต่ว่าก็ต้องไปดูในในไส้ในนะอันนี้เราพูดถึงแค่ตลาดหุ้น ส่วนกราฟขวาล่างเรามาดูกองทุน อินเดียเป็นขาขึ้นเราก็จะพบเห็นว่าจริงๆแล้วกลายเป็นสหรัฐเวียดนามอินเดียเนี่ยกลับเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ กราฟในส่วนของกองทุนของจีนเนี่ยนะครับกลับเป็นแนวโน้มขาลงมายาวนานส่วน ยุโรปเนี่ยก็จริงๆแล้วเริ่มขึ้นไม่ไหวแล้วล่ะหลังจากขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วจริงๆเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยจริงๆส่วนตัวผมมองว่า น่าจะ อยู่ใน stage อยู่ในระยะสาม นำหน้าสหรัฐอีกเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมจริงๆผมก็ bias ว่าเศรษฐกิจแต่ว่าตลาดหุ้นก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วผลประกอบการข้างในบริษัทเอกชนเป็นยังไงนะแต่พูดถึงเศรษฐกิจโดยรวมน่าจะประมาณนี้อ่ะ โอเคก็เป็นหัวข้อวันนี้นะครับคราวนี้เราพาไปดูอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เอ่อ แล้วนอกจากว่าเงินเนี่ยมันน่าจะยังไหลออกจากจีนทำให้จีนยังไม่น่าจังหวะซื้อเนี่ยนะครับ เอ่อพอมาดูในส่วนของ template bond flow นะครับว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยนะครับก็ น่าจะไหลออกจาก ตราสารหนี้ไทยด้วยแล้วก็ไหลเข้าตราสารหนี้สหรัฐด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็น template bond flow สำหรับกราฟซ้ายบนนะครับเป็นตัวแทนกองทุนพันธบัตร สหรัฐนะครับกราฟซ้ายล่างเป็นตัวแทนกองทุนรัฐบาลไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกราฟซ้ายล่างลงกราฟ ซ้ายบนปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือเงินมันเริ่ม move นะครับและเช่นเดียวกันในสถานการณ์นี้อีกอันนึง เราพูดถึงเอ่อ go for เพราะว่าจริงๆแล้วสหรัฐที่ระยะสั้นนั้นส่งผลดีแต่ว่าระยะยาวเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าสหรัฐนั้นจะรอดไหมเพราะว่าโดยสมมติฐานส่วนตัวผมก็คือว่าสหรัฐอ่ะเขาก็เข้าสู่สองเข้าสามแล้วเหมือนกันก็คือแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ระยะสั้นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาจำเป็นที่จะต้อง ต้องการเงินจึงทำให้ตัวเลขมันดูดีสักระยะหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสหรัฐตอนนี้เขาจะคงดอกเบี้ยระดับสูงนะครับรวมไปถึงอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อโน้มน้าวให้คนเนี่ยอยากสนใจซื้อพันธบัตรสหรัฐแต่ว่าผลกระทบช่วงนี้สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือบับเบิลที่อาจจะ ฟองสบู่หนี้ที่พอดอกเบี้ยมันสูงเนี่ยมันอาจจะแตกบ้างเป็นจุดๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ในระยะยาวเนี่ยยังมีความเสี่ยงแล้วก็มีพวกทิศทางราคาทองคำเนี่ยนะครับซึ่ง จีฝั่งจีนรัสเซียหรือว่ากลุ่มบริกนะครับบราซิลอะไรพวกนี้นะครับพยายามจะ พยายามจะโจมตีสหรัฐอยู่ด้วยนะครับหรือว่าแย่งส่วนแบ่ง แย่งส่วนแบ่งเรื่องของ การใช้สกุลเงินดีกว่าทำให้สหรัฐเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องหนี้สูงขึ้นมันเรียกง่ายมันมีการแข่งขันกันนะครับ กราฟทางขวาบนเนี่ยเป็นตัวแทนทองคำ ในรูปแบบของดอลลาร์สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือตอนนี้ดอลลาร์น่าจะแข็งค่าทองคำน่าจะลดลง แต่ว่าเป็นเพียงแค่ว่าเป็นระยะสั้นแล้วถ้าเกิดระหว่างการนี้การคงดอกเบี้ยระดับสูงหรือ bubble แตกเนี่ยราคาทองคำก็จะดีดเป็นระยะ แต่ว่ากราฟทางด้านซ้ายบนผมบอกว่าในแง่มุมมองของทองคำบาทไทยเนี่ย ไม่น่าจะปรับตัวลดลงเพราะเงินบาทไทยน่าจะอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสังเกตไหมกราฟทางขวาเนี่ยลงแต่ว่ากราฟทางซ้ายบนขวาบนเนี่ยลงแต่กราฟซ้ายบนเนี่ย ไม่ได้ลงตามแถมทรงตัวระดับสูง ตรงนี้เองนะครับก็ยังไงว่าใคร ตอนแรกก็ว่าจะรอว่าให้ทองคำลงใช่ป่ะแล้วก็เป็นจังหวะที่ จะซื้อทองคำให้ในจุดที่ได้เปรียบเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงตอนนี้ ก็ถ้าจะซื้อรอซื้อทองคำที่เป็นสกุลเงินบาทต่ำๆเนี่ยคิดว่าน่าจะมีโอกาสน้อย <laughs> คือย่อน้อยจริงๆเทียบกับฝั่งขวาสังเกตเลยชัดเจนเนาะ อ่าแต่ว่า fund flow ของทองคำในส่วนของ Gold Future จาก อ่า คือในในประเทศไทยนี่เป็น Gold Future นะครับราคา Gold Future ในบ้านเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าต่างชาติยังไม่ได้มีการซื้อทองคำมากนักรวมถึงกองทุนภายในประเทศด้วยเพราะงั้นสถานการณ์ทองคำเนี่ยยัง ยังไม่รีบไปไหนอ่ะแต่ถามว่าเงินทองคำที่ในรูปแบบสกุลเงินบาทจะลงเยอะๆตามต่างประเทศไหมก็น่าจะน้อยอีกเหมือนกันมันเป็นภาวะแบบไซด์เวย์แต่เราอยากให้ลงเพราะว่า เราอยากจะซื้อเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับแล้วก็รอบที่ผ่านมามีการขายที่คุยกันว่าเออควรจะขายเถอะอ่ะก็ขายไปแล้วแต่ว่าจะรอซื้อคืนให้ต่ำกว่าราคาที่ขายเนี่ย นะครับยังยังไม่ใช่จังหวะนั้นนะครับแล้วก็ ขออนุญาตเอ่อ โฆษณาแทรกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจลงทุนทองคำนะครับเพื่อป้องกันเงินเฟ้อแหละสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ efingo นะครับข้อดีก็คือราคาซื้อขายต่ำกว่าสมาคมทองคำ เวลาเราซื้อขายทองคำแท่งโดยธรรมชาติราคาสมาคมทองคำเนี่ยจะต่างกันหนึ่งร้อยบาทแต่ใน efingo เนี่ยต่างกันแค่สิบเก้าบาทแล้วก็ทยอยซื้อทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาททองคำได้ไม่จำเป็นต้องซื้อหนึ่งบาทขั้นต่ำ หนึ่งบาทไม่จำเป็นซื้อสะสมครบห้าบาทสิบบาทก็ไปแลกที่ห้างทองโซเซ็งเฮงเยาวราชได้ นะครับโอเคครับ ต่อไปครับไปอัปเดตเซตอีกเหมือนกันนะครับ ต่อมาเราอัปเดตเซตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นใน SET Index ก็คือเขาหลุด low ไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็ยังคงลงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก จุดก็ถือว่าเขายังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ปกติคิดว่ามีโอกาสลงมากกว่าขึ้นในภาพกราฟ week ก็ลงเพราะฉะนั้นกราฟน่าจะเซตน่าจะลงมากกว่าขึ้นเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงต่อไป ในแง่ของ fund flow ก็คือว่าพาไปดู template อีกอันหนึ่ง template SET flow นะครับ กราฟซ้ายฝั่งซ้ายนะครับซ้ายบนเป็นของต่างชาติเนี่ยแล้วก็ซ้ายล่างก็ของต่างชาติแต่เป็นฟิวเจอร์ข้างบนเป็นตลาดหุ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินน่าจะไหลออกต่างชาติยังน่าจะมีโอกาสขายมากกว่าซื้อนะ ในขณะเดียวกันที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบว่าเออเซ็ตมันเริ่มพยุงไม่ค่อยอยู่เป็นเพราะว่า ด้านขวาตอนนี้เซ็ตเนี่ยถูกพยุงโดยกองทุนภายในประเทศค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสิ่งสถานการณ์ก็คือสังเกตว่าเส้นสีชมพูเนี่ยนะครับมันมันค่อยๆชะลอตัวลงก็คือว่าอัตราการซื้อสุทธิเขาเริ่มลดลงอ่ะเริ่มมีขายสุทธิสลับแซมแซมบ้างแล้วก็กราฟขวาล่างในส่วนของ Index Future เนี่ยเขา เขาก็ทายว่าอนาคตน่าจะปรับตัวลดลงคือเรียกง่ายว่าตอนนี้กำลังซื้อของกองทุนน่าจะแผ่วด้วยมันก็เลยเป็นจังหวะที่เซ็ต น่าจะยังเป็นแนวโน้มขาลงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งครับแต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันศุกร์อีกทีนึงนะครับ โอเคครับวันนี้ยังไงผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ